ทุกคนก็คงงงนะว่าผมนะครับโยกหัวทำไมนะครับ นี่เลยนะครับ Basspro Snap นะ หูฟังนะครับแบบเกี่ยวหูตัวใหม่ จะเป็นไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมดูนชินะครับจาก KinKaew9shop วันนี้จะมารีวิวหูฟัง Basspro Snap นะครับซึ่งเป็นหูฟังตัวใหม่ของ Basspro เลยนะนี่นะครับ เป็นไงครับสวยงามเลยใช่ไหมครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาแกะกล่องเจ้าตัว Basspro Snap กันก่อนดีกว่านะครับกล่องภายนอกเนี่ยก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Basspro Snap นะหน้ากล่องเนี่ยนะครับเขียนไว้ว่านะครับ True Wireless นะครับ earbuds นะครับแล้วก็เป็น bluetooth เวอร์ชัน5.3 ด้วยนะครับนี่เขาจะมีให้เลือกกันอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับก็คือสีพาสเทลนะครับสีขาวแล้วก็สีดำนะวันนี้นะครับผมได้สีพาสเทลมานะครับเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะเป็นยังไงนะครับแต่ตัวจริงบอกไว้ก่อนว่าสวยมากๆเลยนะครับมาเปิดกล่องขึ้นมานะครับเราก็จะพบตัวกล่องนะเป็นฝาเปิดแบบนี้นะมีโลโก้ Basspro สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็นี่มีฟังก์ชันการใช้งานอยู่ด้านข้างด้วยนะครับกด1ครั้งนะครับเป็นหยุดแล้วก็เล่นเพลงกด2ครั้งเป็น next เพลงนะครับกด3ครั้งนะครับเป็นเพลงก่อนหน้าแล้วก็กดสั้นพร้อมกดยาวนะจะเป็นเพิ่มลดเสียงนะครับนี่เขาจะมีตรงสัญลักษณ์บอกด้วยนะว่าให้เรากดตรงไหนเดี๋ยวกดตรงนี้นะกดตรงท้ายที่เป็นส่วนท้ายเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับนี่พอแกะกล่องออกมานะครับเราก็จะพบอยู่กับตัวหูฟังนะครับที่เป็นตัว Basspro นะครับนี่ Basspro ตัวนี้นะครับซึ่งเรียกได้ว่านะครับดีไซน์เนี่ยสวยงามเลยทีเดียวนะดีไซน์เนี่ยสวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นสีพาสเทลออกเป็นม่วงๆแล้วก็อมชมพูนิดๆม่วงอมชมพูนิดๆสีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวกล่องเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกล่องอีกทีเขามีอะไรมาให้ด้วยนะ มาดูมีสายชาร์จ1เส้นนะครับเป็น USB Type C นะครับอันนี้ก็ชาร์จง่ายนะชาร์จกับมือถืออะไรต่างๆได้นะครับ USB Type C 1เส้นแล้วก็คู่มือนะครับเนี่ยคู่มือมีคู่มือภาษาไทยด้วย นะครับอันนี้ก็คือสะดวกมากๆ นะครับเนี่ยคู่มือมีภาษาอังกฤษภาษาไทยนะไม่ต้องห่วงเลยใช้งานไม่เป็นมีในนี้บอกแน่นอนนะครับวิธีการเชื่อมต่อการดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆนะครับมีอยู่ในนี้เลยนะครับการรับประกันอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับแบบเร็วๆนะครับอันนี้ก็จะมีคู่มือในการโหลดแอปนะครับหากเป็นรุ่นที่แปลภาษาได้นะครับเราสามารถสแกน QR code ได้นะครับเป็น Play Store ก็ดาวน์โหลดที่ Play Store สแกน QR code เข้าไปได้เลยแล้วก็เราสามารถมายืนยันตัวนี้เป็น Translate ได้ด้วยนะครับนี่เขาจะมี QR code Translate ด้านหลังนะเวลาที่เราเชื่อมต่อนะครับเราต้องการใช้งานที่เป็นตัวแปลภาษาเราต้องมาเขาจะเรียก QR code ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มาสแกนด้านหลังได้เลยประมาณนั้นนะครับไม่ยากการใช้งานต่างๆมีบอกหมดแล้วนะในวิดีโอนี้ผมจะยังไม่ได้บอกการใช้งานนะครับไป ไปกันต่อนะครับทั้งหมดนี้ก็คือในกล่องแล้วนะในกล่องมีประมาณนี้นะครับก็จะมีสายชาร์จคู่มือมาให้เรียบร้อยนะแล้วก็กล่องสวยๆ Basspro Snap นะครับนี่ผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ ส่วนเจ้าตัวกล่องตัวเคสนะครับเจ้าตัวเคสนะครับของ Basspro Snap นะครับตัวนี้นะครับหูฟังเนี่ยนะครับแบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่องได้นะครับประมาณ7ชั่วโมงเลยนะครับ7ชั่วโมงเลยนะครับหมายถึงว่าเราเสียบชาร์จครั้งหนึ่งกับเคสนะครับแล้วก็เสียบเคสเต็มเนี่ยนะครับเราจะสามารถใช้หูฟังนะครับได้ประมาณ7ชั่วโมงเลยก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่พอเพียงนะครับแล้วก็ยาวนานพอสมควรเลยนะครับทั้งนี้ตัวเคสนะครับเจ้าตัว Basspro Snap เนี่ยสามารถใช้งานเท่าที่ผม test ดูนะครับได้อีกประมาณ19ชั่วโมงรวมๆกันนี่ก็20ชั่วโมงบวกๆนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนสมมตินะใครพกไปทำงานอะไรต่างๆนะครับชาร์จครั้งหนึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครฟังถึง20ชั่วโมงนะ นะครับประมาณนั้นนะครับก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เต็มชั่วโมงเลยครับมาจุดต่อไปนะครับเรามาดูดีไซน์กันดีกว่านะครับดีไซน์ของเจ้าตัว Basspro Snap นะครับตัวกล่องนะเขาก็จะเป็นดีไซน์โค้งมนนะครับมีความรู้สึกเหมือนแบบเป็น ไม่สี่เหลี่ยมนะเขาเรียกว่าเหมือนแบบเครื่องสำอางอะไรไว้ประมาณนั้นนะครับเป็นรูปแบบ วงรีนะครับแล้วก็เนี่ยเปิดขึ้นมานะครับฝาเปิดฝาปิดอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างแน่นนะทุกคนเนี่ย ดูแข็งแรงนะปิดเปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอหยิบออกมานะครับเขาก็จะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราอัตโนมัติเลยประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือแท่นวางนะวางให้ตรงขั้วด้วยเด้อเรามาดูดีไซน์ใกล้ๆกันดีกว่านะครับนี่นะเจ้าตัว Basspro Snap นะครับหูฟังนะครับเขาบอกว่าดีไซน์เนี่ยนะครับก็คือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็ใส่สบายไม่เจ็บหูด้วยนะนี่นะครับมาดูใกล้ๆนะตรงนี้นะครับจะเป็นขั้วชาร์จนะครับสองฝั่งนะอีกฝั่งหนึ่งเป็นปุ่มกดนะครับที่เอาไว้ใช้งานที่เกี่ยวกับตัว หยุดเพลงเล่นเพลงเพิ่มลดเสียงอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็เน็กเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็น driver นะครับ driver เนี่ยเขาบอกว่ามีขนาดถึง12มิลลิเมตรเลย driver เนี่ยมีขนาดใหญ่เลยนะครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักนะเนี่ยเบาๆนะครับใส่เนี่ยสบายหูมากเลยนะครับไม่รู้สึกว่าเวลาที่ผมใส่เนี่ยไม่รู้สึกว่าใส่อยู่อะไรเงี้ยนะคือใส่สบายมากๆเบามากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับคือใส่แล้ว รู้สึกไม่ระคายเคืองนะคือใส่เราใส่ขับรถใส่ทำงานใส่อะไรไปได้ทั้งวันนะครับแล้วก็ตัวยางที่เอาไว้เกี่ยวหูนี่ก็นิ่มดีนะนี่ทุกคน นิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับปุ่มกดก็นี่ครับสัมผัสโอเคเลยนะ สัมผัสนิ่มโอเคเลยนะครับ เวลาใส่เนี่ยเราก็สบายอ่ะนะพูดถึงเพราะว่าเขานิ่มนะครับเขานิ่มนะแล้วก็เป็นแบบที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าหูฟังแบบเกี่ยวหูแบบเนี้ยเวลาใส่ก็จะรู้สึกแบบว่ามันแบบไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรนะไม่ได้แบบรู้สึกเจ็บหูนะครับต่างกับหูฟัง in-ear นะที่เรา ยัดเข้าไปในรูหูของเรานะครับแล้วก็มันจะรู้สึกแบบใส่สักพักหนึ่งอะนะครับเขาก็จะรู้สึกเจ็บหูนะเราก็จะรู้สึกเจ็บหูตัวเนี้ยถือว่าใส่สบายแล้วโอเคมากเลยครับแล้วก็นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าปุ่มควบคุมหรือเปลี่ยนเพลงอะไรต่างๆนะก็คือกดได้อย่างนี้เลยนะครับที่เขาใช้แบบนี้นะกันแบบว่ามือลั่นนะครับ กันแบบว่าเรากดลั่นนะครับเนี่ยเป็นปุ่มสวิตช์อะไรแบบนี้ก็ถือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ดีนะครับไมค์สนทนาอะไรต่างๆมีอยู่ในนี้แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเสียงคมชัดเลยทีเดียวนะครับสามารถใช้ไมค์ในการสนทนาหรือว่าพูดวิดีโอคอลนะครับสมมุติถ้าใครใช้วิดีโอคอลนะไม่อยากให้คนอื่นได้ยินเสียงด้วยถูกต้องไหมเราก็เชื่อมต่อหูฟัง bluetooth เจ้าตัว Basspro Snap ตัวนี้แล้วก็ใช้วิดีโอคอลไปด้วยก็ได้ครับ แต่ทีนี้นะครับ Basspro Snap นะครับไม่ได้มาแบบธรรมดานะครับเขามาพร้อมเสียงเบสที่จัดเต็มเลยนะครับปกติหูฟังเกี่ยวหูเนี่ยเราจะได้เสียงแบบแห้งๆก็คือเสียงที่ไม่มีเบสนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้นะครับ Basspro Snap ให้เสียงที่ดีมากนะหลังจากที่ผมได้ทดสอบฟังไปแล้วนะครับมีเบสมีเสียงกลางและก็เสียงแหลมเนี่ยกลมกล่อมมากเลยครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันนะครับว่า Basspro Snap เนี่ยเสียงเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับนี่นะครับผมจะใช้หูฟังนะครับเปิดให้ทุกคนได้ฟังกันตรงนี้เลยนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับหูฟังนะครับ Basspro Snap เกี่ยวหูแบบนี้นะครับนี่ง่ายๆนะครับเราสามารถใช้มือเดียวนะเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวแบบนี้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ด้านซ้ายเกี่ยวเข้าไปที่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตัวด้านขวาเกี่ยวเข้าไปที่ด้านขวาง่ายๆแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับหลังจากที่เราใส่แล้วนะครับหรือว่าผมเนี่ยได้ test นะครับ test ในการไปออกกำลังกายไปวิ่งนะครับหรือไปเดินหรือยก weight อะไรเงี้ยนะครับหูฟังก็ไม่หลุดง่ายๆนะทุกคนก็ยังสามารถเกี่ยวหูไม่หลุดนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะส่ายหัวให้ดูนะเดี๋ยวผมไปส่ายหัวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับส่ายแรงๆก็ไม่หลุดนะครับนี่นะ บางคนก็จะพะวงว่าเอ๊ะหูฟังแบบเกี่ยวหูเนี่ยนะครับเขาจะหลุดง่ายหรือเปล่าอันนี้ไม่หลุดง่ายแน่นอนครับแล้วก็เขามีขอบยางนะครับนุ่มๆตรงนี้นะครับทำให้เราเนี่ยใส่สบายเหมือนไม่ได้ใส่เลยครับนอกจากการฟังเพลงแล้วนะครับเราสามารถรับสายจากสมาร์ทโฟนนะครับได้ด้วยหูฟังด้วยนะหากมีคนโทรเข้านะครับหรือว่าคอเฟซคอไลน์วิดีโอคอลนะครับเราสามารถคุยผ่านเจ้าตัวหูฟัง Basspro Snap ได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Basspro Snap ตัวนี้นะครับเขามีไมโครโฟนด้วย สมมุติเราวิดีโอคอลอยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนอยู่กับใครอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถรับสายโดยการกดเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับ นอกจากการรับสายแล้วนะครับ เสียงไมโครโฟนเนี่ยก็ถือว่าชัดเจนและก็คมชัดมากๆเลยครับ หลังจากที่ผมได้ test มานะ ทุกคนสังเกตดูนะไมค์เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ปากเราอยู่ตรงนี้นะ แต่เสียงสนทนาเนี่ยคมชัดดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ Basspro Snap ครับ นอกจากที่เราจะรับสายโทรเข้าโทรออกได้แล้วนะครับ เราก็สามารถควบคุมเพลงนะครับ โดยการกดเพียง 1 ครั้งนะครับในการหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับ กด 2 ครั้งนะครับเป็นการ next เพลงนะครับ หรือว่าเป็นเพลงไปข้างหน้านะ กด 3 ครั้งเป็นเพลงก่อนหน้าอะไรเงี้ยนะครับ สามารถควบคุมเพลงได้ แล้วก็เพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะอันนี้ฟังก์ชันนี้ดีนะครับ กด 1 ครั้งแล้วก็กดยาวนะครับ เราจะสามารถเพิ่มลดเสียงจากหูฟัง Basspro Snap ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับวิธีการใช้ในการแปลภาษานะครับของเจ้าหูฟัง Basspro Snap นะครับนี่นะครับเขาจะมีคู่มือให้แบบนี้นะครับเพื่อสแกน QR Code เพื่อโหลดแอปนะครับ Transcript นะครับในการแปลภาษานะเราจะใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนนะครับนี่นะผมจะสาธิตนะครับโดยการใช้สมาร์ทโฟนในการตอบโต้กันนะครับเพื่อให้ทุกคนดูว่าแปลภาษาเป็นแบบไหนครับไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อนะครับหูฟังนะครับเจ้าตัว Basspro Snap กับแอปนะครับ Transcript นะเราสามารถฟังนะครับเสียงนะครับที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็แปลภาษาได้ด้วย วันนี้ผมจะ test จากสมาร์ทโฟนนะครับก็คือจะเปิดจากสมาร์ทโฟนอีกเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เจ้าตัวสมาร์ทโฟนเครื่องที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับแปลภาษาผ่านหูฟังนะครับมาเรามาลองดูกันเลยครับ
I need to go to the airport at 12 o'clock. Which way should I go?
ฉันต้องไปสนามบินตอนเที่ยงควรไปทางไหนดี
ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถตอบโต้ด้วยการใช้พูดเข้าไปที่นะครับแอปนะครับ แล้วก็ให้เขาแปลภาษานะครับ คุณต้องไปที่สถานีรถบัสด้านหน้า
You need to go to the bus station in front.
นะประมาณนี้นะครับในการแปลภาษาทั้งนี้นะครับเราสามารถใช้หูฟังนะครับ ตัวนี้นะครับให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าให้คู่สนทนาของเราเนี่ยนะครับใช้ได้ด้วยนะครับ หูฟัง Basspro Snap นะครับมาพร้อมฟังก์ชันในการกันน้ำกันเหงื่อนะครับในระดับ IPX5 ด้วยนะครับ เราสามารถใส่โดยที่ไม่ต้องกังวลในการออกกำลังกายเกี่ยวกับเหงื่อได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับใครที่กำลังมองหาหูฟังตัวใหม่ที่เป็นหูฟังแบบเกี่ยวหูนะครับใส่สบายน้ำหนักเบานะครับแล้วก็มีเสียงที่คุณภาพดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเสียงเบสนะครับเสียงเบสเนี่ยถือว่าชัดมากเลยนะครับเบสเนี่ยออกมาเป็นลูกๆนะเบสแน่นดีนะครับเสียงกลางเนี่ยก็ถือว่าคุณภาพสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันในการแปลภาษาด้วยนะครับช่วยให้เรานะครับเวลาที่ไปต่างประเทศหรือว่าเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยก็สามารถช่วยเราได้นะครับทั้งนี้นะครับ Basspro Snap นะครับจะมีให้เลือกถึง 3 สีนะครับจะมีสีพาสเทลที่ผมถืออยู่นะครับสีขาวและก็สีดำด้วยนะครับทั้งนี้เขามีอยู่ 2 ราคาด้วยกันนะครับตัวที่เป็นรุ่นแปลภาษานะครับราคาจะอยู่ที่ 599 บาท และอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ไม่มีฟังก์ชันแปลภาษานะครับ ราคาจะอยู่ที่ 499 บาทนะครับ ทั้งนี้นะครับหากใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะครับ Basspro Snap นะครับเป็นหูฟังที่คุณภาพดีเสียงดีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็พกพาสะดวกแบตก็อึดทนด้วยนะครับ หากใครสนใจนะครับ กดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ผมโนชิตขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย มาแล้ว สวัสดีครับ